C R C actual to any remaining responders reading this.
เอาละ
The Cygnus power plant is still malfunctioning. You must get inside and make repairs, but gas leaks are locking down the plant security system.
เอาจริงดิ
Use the equipment on
มาถึงก็ hard เลยเหรอเดี๋ยวก่อนนะเล่นโหมด hard เลยเหรอใครมันบ้าเล่นวะเนี่ยโอ้โหพี่มาถึงพี่ก็ตึงเลยนะแย่แล้วเราต้องห้ามประมาทเพื่อนเราเล่นโหมด hard เชี่ยเอ้ยเอาละวะจะรอดไม่รอดก็ไม่รู้ละก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกมที่มีชื่อว่า No More Room in Hell ทู เป็นภาคอ่าสองนะครับต่อจากภาคหนึ่งแล้วก็อย่าให้ซอมบี้เห็นเราจะต้องแนบเนียนที่สุดสักที่ไหนว่าแม่งมาถึงก็เจอแล้วซอมบี้เนี่ยไม่โอ้ยเชี่ยพลาดอ่าซอมบี้ถึกขึ้นเพราะว่าเป็นโหมด hard อ้อเฮ้ยเชี่ยจะตายก่อนเลยเหรอเริ่มต้นเลยเหรอเดี๋ยวใจเย็นก่อนโอ้ยเยอะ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 เกินเยอะเกินโอ้ยแย่ละแย่ละมีคนไปถึงนู่นละดีละโอเคแตกหนึ่งสวยพี่สวยโอ้แม่งอาวุธ melee มันสั้นมากเลยอะท่านผู้ชมโอ้จะตายจะตายเฮ้ยไม่มี bandage นะเนี่ยผมตายแล้วเนี่ยเชี่ยซอมบี้เยอะจัดเอ้ยแย่แล้วเราต้องรีบหนีออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุดเลยแม่งเล่นโหมดยากกันอะซอมบี้เลย spawn เยอะมากกด C เพื่อดูแผนที่อ่าภารกิจของเราข้างหน้าโอเคแล้วก็ถ้าคุณอยากรอดแล้วก็คุณอย่าปล่อยให้เลือดตัวเองอยู่ต่ำมากๆพวกแม่งบรรลัยแน่ไอ้เชี่ยเร็วๆรีบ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 เก็บเลยรีบเก็บเลยเชี่ยเอ้ยเราตัวคนเดียวต้องไปรวมเพื่อนแล้วเอ้ยเพื่อนอยู่ข้างหน้าเพื่อนรวมกลุ่มกัน
Got a shotgun. Rifle ammo. Reloading this.
อืมอืม
Some rifle ammo.
Took a med kit.
Handgun rounds over here. There's some rifle ammo.
โอ้ ว้าว
Gotta take care of this.
There's some handgun rounds.
Got a med kit.
ว้าว
Magazine's packed.
Okay, good.
thank you เฮ้ยอย่างน้อยเรามีกระสุนปืนพอประทังชีวิตแล้วก็เอ๊ะอะไรวะนะข้างหน้าเพื่อนเช็คดิมันคืออะไรวะนะเอาเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
Got a med kit. Loading.
Yo what's up บาร์กี้ บาร์กี้นายเป็นไรอะ โอ้ย โอ้ย บาร์กี้ บาร์กี้ เพื่อน นี่นาย โอ้โห โดนไฟดูดตายเหรอวะเนี่ย อี ไม่ บาร์กี้
C R C actual update.
เช ย
The ranger station has been barricaded. Responders, you'll be able to access.
อืม ยิง ยิงหัวด้วย เฮ้ย ระวังระเบิดเพื่อน เราไป
Reloading. Cover me.
เอ้ย ตัวตาย เป็นหน้าที่
Taking a look at these wires.
โอเคเพื่อน จัดเลย เดี๋ยวเราเราตรงนี้แล้วกัน
Repairs to the plant systems are your top priority.
Get
C R C actual update.
now open เราต้องเปิดอะไรสักอย่างเอาเพื่อนแม่งเปิดไปละ
Responders have entered the plant. Remaining responders, priority one.
What the fuck
Gain access to the facility immediately.
Get to the control center โอเคไปที่ศูนย์ควบคุมเหรอ โอเคเราเราตามเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะ ไปที่ศูนย์ควบคุมนี่ตรงกลาง
Exterior Cygnus systems are now running, but there's machinery in the control building that needs repairs for the plant to operate normally.
เนี่ย เอาล่ะได้เวลาหนึบหนับ กันแล้วท่านผู้ชม ส้นตีนมาแล้วเว้ย
Responders, you need to access the control building and fix the plant's water pumps.
เชี่ย Control Building ซ่อมทั้งหมด สิบห้า จุดนี่แหละ ความยากอยู่ตรงนี้
Handling it. I'll do it.
I'm on it.
เชี่ยเออ เออ เออ เออเชี่ยแม่ง เชี่ยเอ้ย เห็นไหมเพื่อน
Gotta reload.
ไป เรารีบเรารีบหาอ่าท่อ แล้วก็เหลือตรงจุดนี้ เจอวาล์วหนึ่งอัน
Working on this.
ไปบักกี้บักกี้เอา จ่อยลงไปแล้ว
I'm doing it.
เออ
I'm on it.
เออ เนี่ย มีมีไหมวะมีไหมมีไหมอันนั้นนี่มีมีอีกอยู่ เฉยเราต้องรอด
Gonna work on this.
พวกเรามีกันแค่นี้แต่เราก็ต้องรอดด้วยเนี่ยไม่มีแล้วนะ เออให้ใส่วาล์ว เหลือจุดเดียวเองอะ เฮ้ยสวยมาก
Confirming interior repairs complete.
เพื่อน โอเค
Temperature regulation systems are all online. We're stable. Stand by, responders.
Start the lockdown เปิดเครื่อง เราต้องเปิดเครื่องโอเคโอเค เพื่อนเปิดเลยเปิดเลยเพื่อน
Responders, extraction is en route.
โอเค
Proceed to exfil.
Proceed password เอ่อ boot up boot up เอาไม่ต้องไม่ต้องกดบูทเหรออ๋ออ๋อมันมันบูทให้เองเลยอ๋อปกติ ปกติมันจะนี้ ไปเพื่อน เราต้องไปแล้ว ต้องทิ้งที่นี่แล้วที่นี่มันจะระเบิดอ้าวพูดไปงั้นแหละไม่ระเบิดหรอกมั้ง ตอนนี้ ตอนนี้กำลังเสริมมาช่วยแล้วเราต้องรีบไปตรงนั้นแล้วฮอมาแล้ว เอ๊ะ เราได้ออกแล้วนี่คือทางออกอะแล้วบากิกูอยู่ไหนบากิ บากินายทำอะไรอะ บากิ บากิโอเคไหม เข้ามาแล้ว เชี่ย บากิ ซอมบี้มันมาแล้วบากิ เออ มันมากันแล้วพวกเราต้องรีบไปแล้ว อีก ห้าสิบเครื่องบินจะมาแล้ว
Cover me while I reload.
เราจะรอดไปด้วยกันนะ โปรด พี่ชาย เราต้องรอด เราต้องรอดด้วย เร็วเข้า เออเออเออ เออ อ่าเชี่ยโดนโดนควัน เฮ้ย thank you มาก thank you หลายๆอ้ายเอ้ย
Reloading,
เราต้องไปด้วยกันเว้ยบางเก
Cover me.
จ๋ามากเลย นะ
I'm loading it!
นายเป็นฝรั่งคนเดียวที่ ที่ฉันอ่านออกนะ แต่ทางอื่นไม่ใช่ซอมบี้คานเยอะเกิน crawler เยอะเกิน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ เขาอยู่นี่มารับเราที ได้โปรด เออ มันเยอะเกินไป crawler เยอะเกิน ไป
Responders, your extraction is arriving. Get on board and R T B right away.
ขึ้นขึ้นไปแล้วเพื่อนขึ้นไปแล้ว เย้ อ่า
Reloading!
เราจะรอดแล้ว ขึ้นมา เชี่ยมีผู้รอดแค่อ่าสี่คนเหรอ สี่คนจริงดิ เนี่ย ปาด เฮ้ยลามแล้วนะ ขึ้นมาแล้ว เรารอดแล้ว
Extraction is Redcon one.
อ่า
Responders, embark immediately.
extraction complete พวกเราตรงนี้ออกจากที่นี่เรียบร้อยแล้ว โอ้เปิดเพลงฟังเลย อ่าฮ่าฮ่าฮ่าพวกเรารอดแล้ว แข็งแกร่งดุจดัง หินผา
Exfiltration was a success. Bravo, return to base.
<laughs> Easy จริงๆโอ้ย level up รัวๆอืมอืมอืมเท่าที่ดูในอัปเดต เท่าที่ดูในอัปเดตตอนนี้มีมีแบบที่ผมแต่ผมไม่ได้เล่นตอน patch ไหนวะ patch patch ช่วงนี้แหละ ตอนนี้ก็คือมีปืนเข้ามาเป็นปืนเอ่อ เอ็ม พี ไฟว์ แล้วก็ Winchester ที่เข้ามาแล้วก็มีการอัปเดตเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับ Melee Weapon โอเค แล้วก็นี่ก็มีเพิ่ม Silencer อะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็มีแบบใหม่เข้ามา แบบใหม่คือเอ่ออะไรวะเนี่ย Spawn อ่ะแบบแบบชื่ออะไรเนี่ยแบบ Spawn แล้วก็ อืมแล้วก็นี่คือแบบอะไรเนี่ย Hospital โรงพยาบาลโรงพยาบาลอะไรอย่างงี้ป่ะเออน่าจะใช่ Hospital นะ
To retrieve patient files from terminals in the hospital's three main records offices.
อ่า เฮ้ย เฮ้ย map ใหม่แล้วเชี่ย
The science team has the full details on what's needed, but until we hear from them, go ahead and access the patient databases.
map สว่างแล้ว เว้ย Hospital ว่ะ
There's one on each of the hospital's three wings.
โหเดี๋ยวนะ เฮ้ยเขาขยันทำ map เล็กแล้วเว้ย แจมมีของดีด้วย ของดีตั้งแต่ต้นเกมเลย โอเค เราจะเข้าไปที่โรงพยาบาล Hospital โอ้โหเชี่ยมีซอมบี้ข้างบนด้วยฮัลโหลเฮ้ย มีคนอยู่นี่ว่าไม่ใช่คนนี่หว่าซอมบี้ ปะโถเอ้ย เฮ้ยเฉย โรงพยาบาล Hospital ไอ้เชี่ยซอมบี้ เฮ้ย มีเสียงปืนอยู่ตรงนู้นข้างนอก มีคนอยู่ข้างนอกเว้ย กดตีว่าวกระจอกจัด ไม่รู้ละเราตามเพื่อนไปก่อน อยู่อยู่ใกล้ด้วยกันปลอดภัยกว่าเยอะ
Nice.
ผมต้องออกไปข้างนอกว่ะเพื่อน มีเสียงปืนอยู่ข้างนอกเว้ย ไม่อ๋อนี่ไงเพื่อนเราสวัสดีเพื่อน
God.
ขอบคุณพระเจ้าที่นายยังโอเคเพื่อน ระวังด้วยฮามี่ ซอมบี้มีเยอะมากเลยฮามี่เอ้ยพวกเราจะตายกันหมด เฮ้ย มาแล้วไอ้เชี่ย What's up man?
Have to reload.
โอเค ต้องหาเปิด เราต้องเปิดอะไรอะเปิดประตูนี้ให้ได้ แต่มันเปิดยังไงวะ เล่นยังไงกันวะ เฮ้ย ตามเพื่อนก่อนละกัน แบบใหม่ไม่รู้จัก เชี่ย แบบใหม่กูไม่รู้จัก
Ready as I'll ever be.
นี่นะ โอ้ Hunting Rifle จ่อกระสุนพ่อจำเลยเพื่อน ตีตีนี้ตีหน่อย จำ ฆ่ามันซะ เฮ้ยเชี่ยจะไปจะตายจะตาย เชี่ยเลือดผมแดงแล้วเลือดผมแดงกลับแล้ว
Get me some cover! I'm healing!
ชิบหายแล้วต้องรีบฮิวก่อน
Taking some bandages.
โอเค make sense ดีเพราะ ว่า
All right, team. Doctors Thompson and Vanderhoff are joining the call from Iceland with next steps. Patching you through.
อะไรว่าด็อกเตอร์ทอม ทอมอะไรทอมฮอลแลนด์เหรอ
Uh, hello. Hi. Yes, Thompson here. Thank you. That's...
ผมอยู่ชั้นข้างบนแล้วตอนนี้ผมกำลังวิจัยเรื่องเชื้อโรคของที่นี่ที่มันกำลังแพร่ระบาด โคตรจะ บรรลัยบัดซบเกินความควบคุม สุดยอดมากคุณด็อกเตอร์ทอม ช่วยผมได้เยอะเลย เฮ้ย กราบ ไม่จำเป็นอีกต่อไปแล้ว ขึ้นไปชั้นสองกัน หยิบ เอ็ม โฟร์ แล้ว reload มาครับ
Got a full mag.
อ่า
Magazine's full.
กระสุนเยอะเลย แต่ผมมีของแต่งมาด้วย
Mag's full. Locked and loaded.
Reloading this. Reloading here.
โอเคโอเคเมื่อกี้ลืมกด แม่ลืมกด Y ซอมบี้เยอะเลยวะ ทางสารอาวุธของ ฉัน
Got the S M G.
เอส เอ็ม จี เหรอไหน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 
I'm on this.
กระสุน เอส เอ็ม จี เอามาให้ฉันเลย
Reloading! Cover me!
ดูแล้ว แต่งของก่อนแต่งปืนแต่งปืนเอ๊ะ เฮีย
Reloading here!
เฮ้ยปืนแต่งเต็มว่ะ
Got enough here.
นี่สิว่า เรียกว่าปืนที่โคตรแรงที่สุดในปฐพีอ่ะ โอ้โหมึงเดินมาแบบใจเกเรแบบกล้าหาญ ที่อะไร กล้าได้ยังไงลุกขึ้นมา
Got a handgun! Cover me! Reloading!
จำเลยว่ามีกระสุนเยอะเลยนี่หว่าแจม ฮอกกี้เหรอฮอกกี้อะไรฮอกกี้สไตล์ เฮ้ยเหี้ยเลยซอมบี้ โอ้นี่แหละปืน
Cover while I reload!
ของแต่งพร้อมทุกอย่างพร้อม ฉันควรไปที่ไหนดีเพื่อน
It's being handled.
I'm on it!
อืม
I'm doing it.
โอเคนี่เอาโซซ่อมอยู่ตรงนี้
I'm on it.
โอเคถ่วงเวลาไว้อีกสามสิบนาทีอีกสามสิบวิ ซอมบี้มาแล้วเว้ย แย่แล้วเพื่อนแต่ฉันอยู่ที่นี่เองคุ้มกันเครื่องเอง หลบไปเจ้าซอมบี้ร้ายเฮีย มาแล้วซอมบี้เฮ้ย เออ headshot เฮ้ยสวยมากเพื่อน เชื่ออะไรเชื่ออะไร เสียงแม่งแบะดังแม่งสะใจจริงว่ะ สวยมากเพื่อนโอ้เชี่ยยิงปากย้อยเลย
Cleansed. You can head on in now.
เออ
Doctors need you to get inside and head to the lab to run their procedure.
ไปนั่น ไปที่นั่นเราไปยังไงอะ นี่ตรงนี้ปลอดภัย
Full magazine!
อีกสี่สิบวิสี่สิบวิอะไรอะ
Doctor, if that's everything, we're pulling out right now.
เราต้องไปไหนอะเพื่อนเราต้องขึ้นไปข้างบนเหรอ ข้างบนดาดฟ้าใช่ไหม เท่าที่เข้าใจ มีคนมาใช่ไหม นู่นใช่ไหม เฮ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์
See this shit? Here!
มันอยู่ตรงนี้ เครื่องบินมาแล้วเครื่องบินมารับเราแล้ว พวกเรา พวกเราจะรอดแล้ว เครื่องเครื่องบินไปไหน เครื่องบิน เครื่องบินมาแล้วเพื่อน ขึ้นมาแล้วเครื่องบิน พวกเราจะ get to the plane ขึ้นมาขึ้นมาแล้วเข้าระเบิดเชี่ย โอ้โหเชี่ยบักเบขึ้นมายูจินขึ้นมาแล้วเข้าซอมบี้มาแล้ว
No ammo!
ซูเปอร์แมนซูเปอร์แมน พวกเรารอดแล้วพวกเรารอดแล้ว เชี่ย โคตรโหดเลยพวกเรารอดแล้ว เชี่ย มันก็คือแบบกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
Cover me while I reload.
แค่ให้เขาเดินงานอย่างเดียวอ่ะ เหมือนเฮ้ยเพิ่งสังเกตมึงไอ้หนุ่มเอลลิสเหรอ ไอ้หนุ่มเอลลิส ไอ้หนุ่มเอลไอ้หนุ่มเอลลิสจาก Left โฟร์ Dead แล้วทำไมหน้ามึงบูดเบี้ยวขนาดนี้อ๋อ
You happy, Doctor?
ไอ้เชี่ย
I am
อย่าง broken น่ะ
satisfied.
เออเฮ้ยแจม สวยสวยอุ้ย level up รัวๆ level up รัวๆโอ้โหตันเลเวลห้าสิบแล้ว นี่ก็ ขอบคุณมากท่านผู้ชมที่รับชมถึงตอนนี้ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไร ก็ติดตามโปรดติดตามตอนต่อไปด้วยโอ้โหขอบคุณมากเลยที่รับชม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า